ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ PeeLove IceLand วันนี้ผมก็จะมา รีวิวเกม PUBG MOBILE นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบต้านะ เออ ก็จะมีอะไรใหม่บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยจะมีรถใหม่เข้ามานะครับ นี่ครับ ข้างๆผมเห็นไหม นี่เดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับ คันใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างนี่เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ รถคันใหม่ ชื่ออะไรเนี่ย อาร์ บี อะไรเนี่ย ไม่รู้ช่างมัน ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ดูด้านบน โอเค ก็จะเป็นรถยี่ห้อใหม่นะ ที่จะเอาเข้ามาในเกม PUBG MOBILE นะครับ โอเค ส่วนแผนที่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไคจูอะไรพวกนี้นะ พวกคิงคองเอย พิกอตจิเอย แล้วก็เมกากอซิล่านะครับ ซึ่งจะเป็นการ collab กับ ก็อดซิลล่า versus คองนะครับ เออ ที่มันจับมือกันนะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวตัวแรกเลยนะครับ นี่ครับ เมกากอซิล่านะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดู หนังเรื่อง Godzilla versus Kong นะครับ ให้ไปดูก่อนนะครับ เพราะคลิปนี้มี spoil โอ้พูด พูดมาขนาดนี้แล้ว มันก็ spoil แหละ โอเค ไปลุยกันเลย มันหาห้องยากมากเลยนะครับ เอา พูดยังไม่ขาดคำเลย เจอแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปช่วงที่ไปเจอเมกากอซิล่าเลยนะครับ บาย โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็น อันนี้นะครับ เมกากอซิล่านะครับผม โอเค ขอลดเสียง เออ มันเป็นเมกากอซิล่านะครับ จากหนังเรื่องคอง versus ก็อดซิลล่านะครับ นี่ครับ ให้ดูเต็มๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เออ แล้ว ที่จะมีอัปเดตเข้ามานะครับ ก็จะเป็น มุมมองบุคคลที่สามนะ เมื่อเวลาเราถือปืนแล้ว สังเกตตรงจุดนี้นะครับ เห็นตรง ตรงปั๊มยาอะไรนี่ไหม นี่ครับ สามารถเป็นมุมมองบุคคลที่สามได้เลยนะครับ แต่มันวิ่งไม่ได้นะ มันเหมือนค่อยๆเดินนะ ถ้าเกม อัปเดตมาเสร็จ น่าจะวิ่งได้นะครับ ถ้าอัปเดตเข้ามาใหม่จริงๆอ่ะ เออ อันนี้เดานะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับไอตัว เอ่อ เมกากอซิล่านะครับ และเวอร์ชันเบต้านี้ก็จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่จุดสองนะครับ ที่ผมเล่น โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปได้เลยครับผม โอเคครับผมก็สำหรับไอ้รถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถที่จะเข้ามาใหม่นะ ก่อนที่จะไปดูไคจูตัวอื่นนะ มาให้ดูรถคันนี้ก่อนเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ด้านใน นี่ครับ สีส้ม แรงฤทธิ์ โอเคครับผมไปดูไคจูตัวต่อไปได้เลยครับ ต่อไปพี่ก๊อตนะก๊อตจิ โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในแผนที่อีแลนเกลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูจุดก็อดซิลล่าเกิดนะครับ จะเกิดตรงนี้นะครับ ในแมป มันจะค่อยๆเดินมาถล่มตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนเจอก็อดซิลล่าเลยดีกว่า โอ้โห มาถึงเกือบตาย มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้ ตายวะเนี่ย ลงไป สูงนะครับ โอ้โห เกือบ เกือบนะครับผม หายาพันด่วนๆ ก็อดซิลล่าจะมาแล้ว เฮ้ย อย่าเพิ่งมานะ cancel cancel โอเค ไหนวะ นั่นไหนครับ พี่คอต พี่คอตของเราครับ พี่ใครวิ่งวะ บอท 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 ช่างมัน ผมหาปืนกันนะครับ ยังไม่มีปืน อย่าโดนบอทยิงตายไม่ใช่หรอก ปล่อยวิ่งเลยครับ ปืนอยู่ไหน ปืนอยู่ไหน โอเคนะครับ ผมขอหาปืนแป๊บนึง ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับ เออ มีคนถามผมว่าผมพูดไม่ค่อยเก่ง ใช่ครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่ง พูดจะติดติดขัดขัดบ้าง มึงเห็นกูจะได้ นี่ไงบอท จำจำมนุษย์บอท โอเคครับ มาถึงขนาดนี้แล้ว เฮ้ย อยู่ไหนวะ เข้าไปทางเนี้ย เหมือนจะเข้าไม่ได้นะครับ รอก็อดซิลล่ามันถล่มก่อนแล้วกัน เฮ้ย ผมออก ออกจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวโดนฟาดหาง โอ้โหร้องใหญ่เลยครับ นี่ผมปรับกราฟิก drop ลงมาหน่อยนะครับ เพราะมันกระตุกมากเลย โอ้โหเฉียวหัวเฉียวหัว เอื้อ โอ้โห อันนี้เจอคนครับ โอเคครับ ผมก็ให้มาดูคร่าวๆนะครับ ก็ซิล่าก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูคองต่อเลยครับผม โอเคครับ ใครที่ถามผมมาว่าไอตัวเบต้ามีภาษาไทยไหม ไม่มีนะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน ญี่ปุ่นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยครับ นี่ครับ มีแค่สองภาษานะ ส่วนไอ้นี่ก็อะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ โอเคครับผม ไปไปดูพี่คองกันต่อเลยครับ ในแมปซันฮอกนะครับ โอเคครับผม ลุย สามารถ add มาเล่นกับผมได้นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะเลิฟเบต้า พี่เลิฟเบต้านะครับ โอเค เกมนี้มันก็ไม่ได้มีแต่บอทนะครับ ใครบอกมีแต่บอทก็มีคนเข้ามาทดสอบบ้างนะ ส่วนมากจะมาเป็น แบบยังไงอะมาคนเดียวอย่างนี้ เออ แล้วก็ เป็น เป็นทีมก็นานๆเจอทีนะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่พวกแขก โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูคองก่อนนะครับ บาย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห พี่คอง นี่ครับ แมปซันฮอกนะครับ ก็จะมีพี่คองอยู่นะ เมื่อกี้มันมืดๆว่ะ ที่เกิดตรงไหน พี่คองเกิดตรงนี้นะครับ เราไปลงแถวไหนดี แถวนี้แล้วกัน เนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอตัดปิดช่วงที่ผมลงถึงพื้นก่อนนะครับ โอเค ถ้าถ้ามีเสียงแทรกหรือมีเสียงรบกวนอะไรยังไงขออภัยด้วยนะครับ พอดีเพื่อนบ้านเขาคุยกันเออเสียงดังน้าผมเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับเวอร์ชั่นตัวเบต้านี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสี่จุดสอง นะ เออ แล้วก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้คลิปผมเป็นคลิปแรกนะครับ ช่วยกด sub ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปไปไป โอเค ถึงพื้นยัง โอ้อันนี้ผมปรับกราฟิกแบบว่าปรับดีนะครับ เก้าสิบ เอฟ พี เอส แต่มันกระตุกหน่อยนะ ผมผมเปิดเงาไว้ไง ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเปิด เอส ดี นะครับ โทษที พูดผิด ไม่ทำไมมันไม่เก็บของให้อะ ต้องเก็บเองอ่ะ กระสุน เอ้า กระสุนไม่มีในในปืนด้วย ต้องใส่เองอีก โอเคครับผมขอเก็บของแป๊บนึง เดี๋ยวพาไปดูพี่คองครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องมีปืนก่อนนะ ไม่มีไม่ได้ โดนบอทยิงตายโดนบอทยิงตายในอายเลยนะครับ โอ้โหต้องใส่ลูกเองอีก โอเคครับ กำจัดบอทไปได้หนึ่งตัวนะครับ เก่งจังเลยบอท <laughs> ของที่ของมายัง ยังไม่ถึงนะครับโอเค เอ็ม โฟร์ ด้วยขอบคุณมากตรงนี้บอท โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปดูบอทเฮ้ยไม่ใช่นะครับเดี๋ยวพาไปดูพี่คองนะครับ โอเคครับผม เอ่อ นี่ครับพี่คองพี่คองมาแล้ว อ่าทำไมมัน โอ้ยตีของใหญ่เลย พี่คองข้างอะไรครับพี่คอง ดูนะครับดูพี่คองนะครับ หันมามองด้วย อย่านะพี่อย่าเดินเหยียบผมนะพี่ อย่าอย่าไปอยู่ใกล้ๆมันนะ นะครับ เดี๋ยวมันจะเหยียบตายเลยนะครับทีเดียว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีการอัปเดตเท่านี้แหละครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะ โอ้โหตะโกนเป็นไง เฮ้ย นึกว่านึกว่ามันเห็นผมนะครับ เห็นผมนี่แย่เลย โดนเหยียบตาย โอ้ยโดนแล้ว โอ้โหไปนู่น ไกลจัดจัด โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปดูแผนที่อื่นๆนะครับ ก็เดิมๆนะครับแต่ไม่แน่ใจว่า ไอ้ ด่านไอ้เนี่ยวิเคนดี้อะไรนี่นะครับมันจะ เป็นเวอร์ชั่นอะไรนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดู map อื่นเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในหน้าล็อบบี้แล้วนะครับ นี่ครับมันก็จะมีโหมด arena โหมดใหม่เข้ามานะ การเกมอะไรเนี่ย เออ เพย์โหมดโหมดเก่านี่โหมดเก่า โอเคนี่นะครับก็จะมีแผนที่เอ้ยไม่ใช่แผนที่ดิเป็นโหมดใหม่นะครับ Team Deathmatch Deathmatch นะครับ โอเคครับ ต้องไปลองแล้วอย่างนี้ อ่ะสักตาหนึ่งเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับสักตาหนึ่งแค่มารีวิวนะครับรีวิวเฉยๆโอเคขอเปลี่ยนปืนก่อน ไม่ใช้ใช้ เอ็ม โฟร์ เว้ย อุ้ยต้อง เลเวลสิบเก้าโอ้มีเลเวลขึ้นด้วยนะครับ มีอะไรให้ใส่ไหมเนี่ย ใส่อะไรยังไม่ได้นะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ ดิสกาเออ ใส่อะไรเอ้าใส่ไม่ได้นะครับ โอ้ต้องเวลสอง โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันในแผนที่นี้นะครับ ไป โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นโหมด สี่สี่นะแต่ทีมผมมีสามไง ไอ้พวกนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นบอทหรือว่าเป็นคนนะครับแต่ตรงเนี้ยคนแน่นอน เป็นโหมดใหม่นะครับทีมเดธแมทโหมดใหม่นะครับ มายัง โอเคครับผมมาเริ่มกันเลย มันจะมีแต่บอทนะครับ เอื้อโดนบอทยิงตายโห มาวะ บอทโหดนะครับบอทโหด แต่ตกใจหมด ขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับ อันนี้ผม หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนมาก อี เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบ อุ้ยอุ้ยโดนบอทยิงหลังขอลบก่อนแป๊บนึง กระสุนหมดปะ อืมเดี๋ยวไป นะครับ แย่แล้ว หมัดต่อยเลยครับ วิ่งหมัดต่อยเลยครับช่วงนี้ ยิงไม่ดิ เอื้อ <laughs> โอเคครับ ก็สนุกไปอีกแบบนะครับโหมดนี้ ได้กี่คิวเนี่ยแปดคิวใช่ไหม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผม PeeLove IceLand ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ bye จ้า อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ bye ครับผม